สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เริ่มต้นช่วงนี้กันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ช่วยชราไร้คนดูแลอดีตแพทย์ทหารแล้ว นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยถึงการช่วยเหลือชายชราอดีตข้าราชการแพทย์ทหารที่เคยเป็นข่าวเมื่อปี 2565 ที่เก็บร่างภรรยาที่เสียชีวิตไว้ในบ้านพักนานกว่า 21 ปีโดยกล่าวว่าได้รับรายงานจากศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส.ซึ่งรับแจ้งเหตุคุณตาจากฮอตไลน์พม. 1300 ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วของสรส.และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือคุณตาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกรณีคุณตานับเป็นกรณีสะเทือนใจผู้คนในสังคมเพราะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังทั้งที่เพิ่งผ่านวันครอบครัวมาไม่กี่วันค่ะ นายวราวุธได้กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่สรส.พบคุณตาอายุ 74 ปีอาศัยอยู่เพียงลำพังไร้คนดูแลในบ้านพักย่านรามอินทราเขตบางเขนกรุงเทพค่ะได้มีการประเมินทางสังคมและครอบครัวศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีจึงได้รับคุณตาเพื่อรับการดูแลชั่วคราวเร่งสืบข้อเท็จจริงพร้อมประสานติดต่อบุตรเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป ในเบื้องต้นค่ะได้มีการประเมินสุขภาพพบว่าคุณตาไม่มีโรคประจำตัวนะคะแต่ขาไม่สามารถยืนเองได้ทานอาหารเองได้พูดคุยน้อยอีกทั้งได้ให้นักสังคมสงเคราะห์เข้าพูดคุยเพื่อคลายความวิตกกังวลรวมไปถึงจัดเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงดูแล นอกจากนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมูลนิธิเพชรเกษมได้เข้ามาปรับปรุงทำความสะอาดบ้านคุณลุงแล้วอย่างไรก็ตามนะคะจะได้มีการวางแผนให้ความช่วยเหลือคุณลุงอย่างใกล้ชิดต่อไป นายวราวุธได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้อยู่ในช่วงฤดูร้อนซึ่งแต่ละวันก็มีอากาศร้อนมากมีความห่วงใยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุจึงขอให้ทุกๆท่านระมัดระวังดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองและบุคคลในครอบครัวต่อไปค่ะ